สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำปังฮอทดอกหน้าพิซซ่าแบบง่ายๆครับเพื่อนๆสามารถนำไปทำขายได้เลยครับผม ในราคา10 บาทครับผม เรามาดูวัตถุดิบของเราในการทำกันเลยครับเพื่อนๆมายองเนสครับ ซอสมะเขือเทศครับผม แล้วก็ปังฮอทดอกของเราครับ มีดครับมีดปาดมีดสไลด์ครับแล้วก็เทปกาวครับ ถุงมือครับ ผ้าเช็ดมือครับ แล้วก็มี นี่ครับ ไฮไลท์ของเราครับ น้ำสลัดสูตร อร่อยเข้มข้นดูดนิ้วของเราครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ ลิงก์ใต้คลิปคำบรรยายนะครับผม เรามาลงมือทำกันเลยครับเพื่อนๆ ปังฮอทดอกของเรามาครับ ปาด ผิดทาง <laughs> ปาดผิดทางเราก็ ทางนี้ครับปาดครึ่งครับ ผมจะทำให้เพื่อนดู4 ชิ้นนะครับผม ปาดตรงกลางครึ่งนี้นะครับเพื่อนๆ ปาดปังฮอทดอกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำมาใส่ น้ำสลัด สูตรเข้มข้นของเราเลยครับเพื่อนๆ ใส่ตรงกลางนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่ควรใส่เยอะนะครับเพื่อนๆใส่ ให้พอดีครับ เดี๋ยวใส่เยอะมันจะไม่อร่อยครับ ถ้าใส่น้อยไปก็ไม่อร่อยควรใส่ตั้งแต่พอดีครับเพื่อนๆ วิธีการใส่วิธีการ ปลายน้ำนะครับนี่ครับ เอาไม้พายมาแบบนี้นะครับเพื่อนแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ยัดใส่ในนี้ครับเพื่อนๆแบะออกอย่างนี้ครับ แล้วก็ยัดมาแล้วก็ เอาป้ายแผ่นข้างบนแล้วก็ดึงมาแบบนี้ครับเพื่อน เอา มือไปโดนครับนี่ครับ อย่างนี้ครับ แล้วเราก็ได้เราก็พับลงแบบนี้ได้เลยครับเพื่อน เราใส่ น้ำสลัด สูตรอร่อยเข้มข้นดูดนิ้วของเราแล้วนะครับเพื่อนๆ ถุงมือนี้เวลาห่อมันจะห่อลำบากนะครับเพื่อนๆเพื่อนควรถอดถุงมือออกนะครับ ถอดถุงมือแล้วเราก็ใส่ แต่งหน้ากันเลยครับเพื่อนๆ เรามาดูวิธีแต่งหน้าแบบง่ายๆครับ มายองเนสครับเพื่อน สลับไปสลับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นี้ครับ ซอสมะเขือเทศครับเพื่อน ทำยังไงก็ได้นะครับทำอย่างนี้ก็ได้ครับทำแบบนี้ก็ได้ครับ ทำแล้วแต่เพื่อนนะครับเอาความสะดวกครับ ใส่แบบไหนก็ได้ครับ เราแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาลงมือห่อกันเลยครับมาดูวิธีการห่อครับเพื่อนๆ ห่อแบบง่ายๆครับผม ถุงนี้จะเป็นถุง10 คูณ 10นะครับเพื่อนๆ มาดูวิธีการห่อกันเลยครับเพื่อนๆ เอาปังฮอทดอกของเราหน้าพิซซ่าของเรานี้ครับคว่ำลงเลยครับเพื่อนๆ คว่ำลงแบบนี้ครับ เราก็ทำการ เวลาเพื่อนๆคว่ำลงพยายามให้มันอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็พับตรงนี้เลยครับเพื่อนๆพับลงไปครับ พับแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเราเอา เทปกาวของเราติดตรงกลางไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็มาพับด้านบนครับเพื่อน นี้ครับ พับแบบเอานิ้วสอดแบบนี้ครับแล้วก็ ใช้นิ้วนี้คีบครับ สองนิ้วนี้ครับ คีบเพื่อให้มันเป็นแหลมๆแบบนี้นะครับเพื่อน มันอาจจะห่อยากนิดนึงครับช่วงแรกๆเวลาห่อนานๆแล้วมันจะชินไปเองครับฝึกห่อครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ห่อยากเท่าไหร่หรอกครับ ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ห่อได้เองครับ นี่ครับเพื่อน ห่อง่ายๆครับ แบบนี้นะครับ เราก็ติด เทปกาวของเราตอนนี้แล้วก็ติดตรงกลางด้วยนะครับเพื่อน เพื่อให้มันแน่นๆครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ผมจะห่อให้ดูอีกชิ้นหนึ่งครับเพื่อน เราก็เอา นี่ครับ ปังฮอทดอก หน้าพิซซ่าของเราลงไปแบบนี้ครับ แล้วเราก็พับครึ่งตรงนี้ครับเพื่อนพับลงไปครับ แล้วก็ดึงให้แน่นๆนะครับเพื่อน เทปกาวติดลงไปเลยครับ ก็พับตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับเพื่อน
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all
เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ปังฮอทดอกหน้าพิซซ่าของเราครับผม ถ้าเพื่อนๆมีสติกเกอร์ร้านนะครับมันจะสามารถ ถ้าเพื่อนๆมีสติกเกอร์ร้านนะครับเพื่อนๆก็เอามาติดได้เลยครับ มันจะเพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีกครับเพื่อนๆ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องติดก็ได้ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆปังฮอทดอกหน้าพิซซ่าของเรา ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมจะมีไอเดียดีๆในการทำขนมแบบนี้มาบอกเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เชฟไก่ดูดนิ้ว